เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับteeriนะครับผมหลังจากมีการ buff มานะครับแต่คือteeriเนี่ยมันไม่ได้ buff เยอะนะมัน buff มาแบบว่าท่าสองเนี่ยเมื่อก่อนมันเลเวลแรกเนี่ยได้แค่สี่ stack นะครับคือตอนนี้ก็ได้หก stack นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเซตก่อนทารอนแล้วก็เป็นธนูกีไก แล้วก็เป็น Morning Star ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งเซตนี้เนี่ยเล่นง่ายแล้วก็
Light chasers are easy to get along with.
ค่อนข้างตีแรงนะครับคือteeri เนี่ยมันเป็นตัวนึงที่แบบว่า
Well, except for that one boring person.
ผมว่ายังต้อง buff damage นะ คือมันเบามากนะครับต้นเกมแล้วก็พลังแฝงเป็น Holy Summoner นะครับ ถ้าเทียบกับ Carry Meta ทั่วไปเนี่ยteeriบนเลนนี่ยังสู้ค่อนข้างยากเลยนะครับแล้วก็ ใช้ของเยอะนะ อารมณ์ประมาณยอนเลยนะเพื่อนๆ แต่คืออาจจะเล่นง่ายกว่ายอนนิดนึง แต่คือมันตก meta ไปโอ้โหดูโอ้โห โอ้โห <laughs> เลเวลเท่ากันของเท่ากัน ผมสู้มันไม่ได้เพื่อนๆผมเฮ้ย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 แล้วนี่อะไรนี่ เฮ้ย เอามันเอาจริงว่ะเฮ้ย
Ready?
เฮ้ย เฮ้ยยังไงยังไง มันเอาผมจริงเออสวยมากเพื่อน เอา
This'll sting!
เอา มั่วมั่วเดี๋ยวเดี๋ยว flicker โยก โอ้โห เซ็งเลยเฮ้ยได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ มาก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับสำหรับteeri
Yes,
ของใช้ เยอะ
and then?
ผมอัพท่าหนึ่งนำไว้นิดนึงนะเพราะว่า ท่าหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนเล่นteeriมาประมาณนึงเนี่ยจะรู้นะครับว่าท่าหนึ่งมันไกลกว่าปกตินิดนึงนะเอ้ยแล้วนี่ เอ้า <laughs> แล้วก็บนเลนอ่ะ ผมรู้สึกว่าอัพท่าหนึ่งนำอ่ะมันจะแบบว่าชนเลนได้ค่อนข้างง่ายกว่านะครับเพราะว่าท่าหนึ่งอ่ะมันไกลเกินระยะนิดนึงแล้วก็ เราก็จะพอได้ตอดเขานะครับ ส่วนท่าสองเนี่ยก็ เอาไปอัพหลังๆ
How do I know you're in a bad mood?
คือเอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างกัน มากนะ
That's a secret.
แต่ท่าหนึ่งทำให้เรายืนเลนง่ายนะครับ
You can't hide any
เปิดอันตี ไป อยู่กันหลายตัวเลย
longer!
เพื่อนเรา
Get ready,
จะเอาอีกบัฟครับผมเออได้ด้วยแล้วยังไงตัวเลนลำลำตึงลำจริง เออเออเอาดิ แต่ผมต้องวิ่งวิ่งไปกันบนเลยฮะ เพื่อนเรามันเอาเอาหนักจริงครับผม <laughs> แต่นี่มันยังแค่ต้นเกมนะ
The best intelligence agent is on it!
late game นี่บัตเตอร์ไฟน่าจะ
Wait for me, secrets!
ไม่ได้โหดขนาดนี้นะครับ โอ้โหโอ้โหสู้ไม่ได้จริงว่ะโอ้โหแล้วผมเลเวลนำมันด้วยนะเนี่ย
Secrets behind!
แม่งตีโคตรแรงป้อมกลางแตกแล้วฮะ โดนแน่เลยป้อมกลาง ต่อไปก่อนครับทารอนมาแล้วเฮ้ยไม่มีฟิก โอ้โหเกือบแตก
Sabi!
ยังไงยังไง ทีมงานเรามาหรือยัง
Tell me!
พอมีทารอนมันก็จะยืนบนเลนง่ายขึ้นนะครับ แต่คือมันก็ยังไม่ไม่ได้ตีแรงนะ
Ready?
อย่างน้อยทีนี้ต้องสามชิ้นนะครับ ไม่กล้าไปสู้มันโอ้โหมากันเพียบเลยเพื่อน โอเคมา ผมรู้สึกว่า เกมนี้เนี่ยผมไม่ได้โดน ไม่ได้โดนมาเล่นเลนผมเท่าไหร่นะครับจะไปเล่นเลนกลางกับ offlane นะ ยังไงยังไงสู้เปล่าสู้เปล่าสู้เปล่า ห้าหนึ่งไปดิเอาดิเออเอาดิ แลกกันไปดิครับ
Through that.
แต่เพื่อนเรามันเอาสุด เพื่อนเรามันเอาให้อยู่ครับเออ <laughs> อีกนิดนึงผมจะมีนี่แล้ว ดาบขี้ โอ้โห ตีไม่ตาย กีล่ามา มาเดี๋ยวผมจะไปเลนล่างนะครับ คือทีนี้เนี่ยถ้าสมมติใครเล่นเนี่ยจะบอกเลยนะครับว่าต้นเกมมันเล่นโคตรยาก คือฟาร์มอะไรนี่คือแบบ ลำบากอ่ะเออผมพูดเลย แล้วเพื่อนเราไปบนสี่ทำไมวะนะเฮ้ย เฮ้ยขอกำลังเสริมหน่อย บนสี่ไม่มีป้อมนะเพื่อนมีแค่เราเลือดตัวเดียว
Secret?
กีล่ากลางป้อมกลางแตกเองครับดูทรงแล้วนั่น กลางแตกล่างแตกครับผม ผมไม่กันนะผมบอกเลย ผมกันไปโดนเอนโซปิดหลังแน่นอน โอ้ไม่ตายอีกไอแดง ดีนะผมถอยมาไม่งั้นโดนปิดด้านหลังแน่นอนครับ มาไหมเพื่อนมายังเพื่อนมาหรือยัง
Light chasers are easy to get along with.
โอ้ยฟินิกซ์มัน ulti ใส่ผมว่า
Except for that one boring person.
เอาว่ะฟลอเรนติโน่ทำไมเข้าอย่างนั้นนะเพื่อน เออลำแล้วเอา แตกหนึ่งเอาดิ ไม่ต้องหนีไอตัวนี้มันไม่ตายสักทีครับ กีล่ามายังไงแก๊กช่วยผมหน่อยสู้ดิสู้ครับผม ได้เท่านี้ เอาคืนมาดิเพื่อนเออ เฮ้ยโคตรลำบากเลย ด้านบนไม่มีใครกันเวฟ เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นธนูนะครับ ธนูตีไกล
Yes, and then what else?
เกมนี้นี่อยู่คนเดียวค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย
Get ready, rally!
ต้องรีบหาออกธนูตีไกลครับ รู้สึกว่าเริ่มมาแล้ว เกมนี้ก็เดี๋ยวรอแก๊กดึง แต่แก๊กจะอยู่กับผมหรือเปล่าไม่รู้
This is a great story. Can I stick around a little longer?
ผมต้องเดิน หาแก๊กครับผม
I think I can see more colors now.
ธนูตีไกลมาแล้ว ชิ้นต่อมาเป็น Morning Star นะครับ บอกเลยว่าซอยแหลกแล้วล่ะตอนนี้ ดึงโดนนี่บอกเลยมีศพ ผมพร้อมซอยแบบไกลๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดูสวย เอ้า แตกคู่
An enemy.
<laughs> เหมือนเอนโซจะขยับโซ่มาดูดคู่ เอา เอาดิ ตีรัวๆ ตีรัวๆ โอ้โห มันไม่ตายว่ะ เดี๋ยวผมต้องถอยนะ คีล่ามันอยู่บน
Has been defeated.
เห็นไหมบัตเตอร์ไฟเริ่มสู้คีล่าไม่ได้ครับ
Your tower has been destroyed.
คีล่ามันเข้าพุ่มหรือเปล่า มันเข้าพุ่มหรือเปล่า เข้าไปเช็คดิฟเฟอร์เรน เออ เอาดิ เอา ผมนึกว่ามันจะมาทางนี้ ชิบเป่งแล้ว เออ โอ้ ulti อยากจะขี้เลยครับ
Enemy has been defeated.
ulti นี่คือพูดตรงๆนะ ต้อง buff เลยนะ ผมพูดแค่นี้เลย buff ท่าสองมาก็ไม่ได้ buff ulti มามัน
Tell me!
ไร้ค่าไปหน่อยนะครับ
I promise not to share it with anyone else.
สำหรับ ulti มาผมฟาร์มแล้วฮะ อยากได้จอกเกาะครับผม จอกเกาะใหญ่มานี่ผมบอกแล้วว่าซอยหน้าไหนใครก็เข้าครับ
On. Where did you leave off yesterday?
แต่แพงชิปเป่งเลยครับ Morning Star เนี่ย อือหือเกือบโดน สวยแล้วเพื่อน รอเลี้ยวบน เฟนิกกลาง
You can't hide any longer!
ตัวอื่นไม่เห็นเลยฮะ
This'll sting!
อ้าว มันเปิด ulti ไปแล้วด้วยนะ
I can feel all the stories
เฮ้ย
hidden in this land.
เอ้ย เอ้า โอ้โห แอบอยู่นี่อีก โอ้โห ดึงโดนสวยจัด เออ ไม่ต้องหนี ยังไง team fight มาเมื่อไหร่
Get ready!
ผมซอยป้อมได้ครับ อยากได้ป้อมกลางนะเนี่ย ด้านล่างยังไง ด้านล่าง วิ่งแล้วฮะ
An enemy has
สวยครับ
Your secrets behind!
เป็นนิก เป็นนิกอยู่ล่าง แล้วนี่ยังไง อ้าว จับลมแล้วด้วย เปิดธนูซอย เรียบร้อย คือตอนนี้เนี่ยของเท่านี้ทีริก็คือโคตรแรงแล้วนะครับ แต่คือเวลาเล่นเนี่ย เวลากว่าจะได้ของเท่านี้เนี่ย ต้องฟาร์มเยอะมากนะครับเพื่อนๆ
Tower.
คือเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบว่าผมว่า buff มามันก็ยังไม่ได้เก่งสุด อ้าว สวยครับ ตัวแตกครับผม ตีป้อมก่อนแล้วกัน
Enemy has been defeated.
Morning Star มาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
หน้าไหนใครก็เข้าครับ ควงโซ่มาอย่างนี้ยังไง
An ally has been defeated.
เอาไหม ตีป้อมตีป้อม
Double kill.
อยากฆ่าคนก่อนฮะ
Your team has destroyed a tower.
เอาดิ เอาดิ แตกหนึ่ง เฮ้ยมันมาอีกตัวหนึ่งล็อกซี่
Onslaught.
ซอยคนก่อนตีป้อม เออแตกหมด
Dominating.
เรียบร้อยครับผม ก็เอาจริงๆถือว่าเล่นมาเนี่ย
Victory.
buff ท่าสองมาก็ จากที่ยืนเลนชนเลนยากเนี่ยมันก็ชนเลนง่ายขึ้นนะแต่เอาจริงๆมันก็ยังชนยากอยู่นะครับถ้าเทียบกับสำหรับ meta carry ณปัจจุบันเนี่ย teeri มันก็ยังเล่นยากค่อนข้างพอสมควรนะครับผมแล้วก็ใช้ของเยอะมากนะครับ คือเอาจริงมันต้อง buff damage พื้นฐานนะให้แบบว่าเยอะกว่านี้นิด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 นึงอ่ะ คือมันเกือบดีแล้วแต่แบบมันมีตัวที่ดีกว่าเยอะนะครับสำหรับteeriยกเว้นว่ามี roam คู่ใจอะไรอย่างนี้ก็เล่นได้นะครับผมอ่ะยังไงก็ ไปลองดูก็ได้สำหรับteeriหลังจาก buff มานะครับเล่นเซตนี้ตีแรงสุดแล้วนะครับผมแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะอ่ะยังไงก็เจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ